คอ ยาวลงถึงกระตุ่มค่ะ
กับ
ก็ปิดมิดชิดแล้วนะคะ
กับวัยเราขนาดนี้กับการดูแลหุ่นได้เสี้ยขนาดนี้ยังไงครับแม่เคล็ดลับ
ค่ะ ก็เค เคล็ดลับก็รักตัวเองเยอะ ๆ ค่ะ เรารักตัวเองเยอะ ๆ ก็แปลว่าเราจะดูแลตัวเองค่ะ ออกกำลังกาย เลือกอาหารค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้แบบมีความสุข อย่ามี ดราม่า เยอะค่ะ
<laughs> แต่แต่ปีนี้เป็นปีของดราม่าเลยนะพี่พี่เกดปีนี้ปีของดราม่าเลยเฉพาะใน
รูปร่างก็จะสวย ฮะ
สงครามนางงามแม่สงครามนางงาม
แวดวงสุข
ดิฉันไม่เห็นมี drama อะไรเลย ดิฉันดีใจมาก ฉันไม่ได้อยู่ใน drama อะไรเลยค่ะ
พี่เกดรู้สึกยังไงบ้างอย่างที่บอกว่ามันมีพวกกระแสข่าวตีกันอะไรในงานในวงการ
ยังไง เอาจริงๆในในแวดวงในวงการนางงาม
ขาอ่อนนะคะ
ก็ ก็น่าจะเป็นสงครามนางงามที่แท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางช่องวันก็รอดูนะคะ สงครามนางงามซีซั่นสามค่ะ น่าจะมาตอนนี้เขาก็กำลังเขียนเรื่องกันอยู่นะคะ
เอาเนี่ยเอาเรื่องนี้เป็น inspiration หรือเปล่า
เปล่าเปล่าพูดเล่น พูดเล่น ไม่มี ไม่มี เดี๋ยว ไม่มีไม่มีค่ะ
พี่เกดจริงๆในฐานะรุ่นพี่ที่เคยอยู่ในแวดวงนี้มาก่อนคิดว่าเรื่องราวมันจะเป็นถึงมาถึงขนาดนี้ไหมพี่
เอ่อ ก็ ก็ ก็งงเหมือนกันน่ะนะ เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือจากแต่ก่อนนี้ในฐานะที่เคยเป็นนางงามเหมือนกันในปี เก้าศูนย์ เนาะ มันไม่มีดราม่าอะไรแบบนี้ มีอาจจะมีประปรายรุ่นพี่ แย่งมงกุฎนู่นนี่ บลาบลา ที่เราเคยได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ย เกดก็ ก็แอบงงอยู่เหมือนกันว่า เออ ทำไมดราม่ามันรุนแรงเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนสาวงามจะอะไรก็ตามเนี่ย มัน มันเยอะมากเลย ก็ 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 ก็แอบงงอยู่เหมือนกัน อืม
มันมันเป็นการทำให้ดูเวทีบ้านเราเนี่ยมันดูแบบว่าย่อยลงไปพี่เกด drop ลงไปเออ
เออ เราก็ไม่รู้นะว่าประเทศอื่นเขาก็มีดราม่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ก็แอบเห็นเบาๆ เอ่อ เหมือนจะเป็นโคลัมเบีย เขาก็มีนางงาม เขาก็รุ่นพี่รุ่นน้องหรืออะไรเงี้ย ก็มีตีกันเหมือนกัน อันนี้ที่ ที่ดูอยู่อะนะคะ แต่ก็ไม่รู้สิ เราอาจจะมาอยู่ในยุคที่แบบพอมันมีโซเชียลมีเดียอะไรหลาย ๆ อย่าง มันถูกเปิดเผย มันถูกเห็น มันไลฟ์นู่นนี่อะไรเงี้ย มันเลยเปิดพื้นที่ให้ ให้การ เอ่อ โดนติหรือโจมตีได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย That's why มัน มันมีในเรื่องของดราม่าอะไรมากมาย อืม
สมัยแม่เวทีนางงามมีการเปลี่ยนสัญญาไหม
เอ่อ ไม่มีอะค่ะ ไม่มี ไม่มี อาจจะมีแบบ โอ้โห มันก็นานเหลือเกินนะจำไม่ค่อยได้นะ แต่ว่า เอ่อ คือสัญญา มัน มันก็มีแก้ไข มีอะไรเป็น เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละ แต่อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสองฝ่ายมันจะต้อง มันก็จะต้อง agree อ่ะ มันก็ต้องตกลงกันแหละ เอ่อ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายเดียวตกลงแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ มันก็สัญญามันก็จะมีการเซ็นกันไม่ได้หรอก
พี่เกดคะอย่างในกรณีของฟ้าใสที่มีข้อพิพาทกับกองประกวดเนี่ยค่ะพี่ด้วยความที่พี่เกดอยู่ปีฟ้าใสแล้วเหมือนรักฟ้าใสเป็นลูกพี่เกดความเห็นเรื่องนี้
อ่า พี่ว่าเรื่องนี้อ่ะ พี่ขอไม่พูดถึงดีกว่า เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบหน้าที่ของเกดเนี่ย มันได้จบเมื่อฟ้าใสก้าวขึ้นอยู่บนเครื่องบิน บินไปแอตแลนตา หน้าที่ของเกดจบแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นหรืออะไรต่างๆเนี่ย เกดตรงนี้เนี่ยเกดไม่รู้นะคะ ส่วนเรื่องของสัญญาตอนที่เอ่อเขาได้เซ็นกันหรืออะไรในเบื้องต้นหรือว่าเอ่อสัญญาข้อตกลงอะไรต่างๆเนี่ย เกดก็เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เป็น headmaster ที่รับผิดชอบในเรื่องของการสอน ไอ้ detail อะไรเล็กๆน้อยๆในส่วนนั้นเนี่ย อันนี้เกดไม่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเกดจะพูดในสิ่งที่เกดเกี่ยวข้องดีกว่า
ในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะคะคุณพี่
เออพี่ มีโอกาสได้คุยกับน้องบ้างไหมฮะช่วงหลังๆนี้พี่เกด
อ่า ไม่ได้คุยค่ะ ค่ะ ไม่ได้คุยเพราะว่าหน้าที่ของเกดก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ค่ะ ก็ไม่ได้คุย อืม ค่ะ ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร เพราะว่าหน้าที่ของเกดก็หมดแล้ว
อ่า
ค่ะ
ปีหน้ามีใครเชิญเป็นที่
เตรียมเตรียม
อ่า
ปรึกษา
บอกได้ว่าณตอนนี้เนี่ย เกดกับพี่ปุ้ยกับพี่น้าทาง ที พี เอ็น ก็ได้คุยกันวางแผนกันแล้วว่าเราจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร วางแผนในการ train Amanda เพื่อจะไปสู่เวทีต่อไปเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนเกดจะช่วยน้องในเรื่องของบุคลิกกับการเดินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ตอนนี้พี่เกดก้าวเข้าไปช่วยแล้วใช่ไหมคะ
เต็มตัว
ก็ตอนนี้เริ่มคุยกันแล้ว ตอนนี้เริ่มวางแผนกันแล้วค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็เช็คคิวนู่นนี่อยู่ แต่ว่าเกดกับน้องก็ได้คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่า เอ่อ ก็ ก็ได้มีโอกาสได้ เอ่อ train น้องมาก่อนที่น้องเข้าประกวด เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เลยก็ยังมีอัปเดตยังคุยกันอะไรต่างๆอยู่ค่ะ
ในมุมของพี่เกดพี่เกดคิดว่าน้องมีส่วนไหนที่จะต้องปรับเพิ่มขึ้นมาบ้างไหมครับ
มันคง คือมันคงต้องมีอะไรเยอะอยู่แหละ เพราะว่าการเตรียมตัวของเวที เอ็ม ยู ที มันก็คือแบบหนึ่งใช่ไหมคะ คราวนี้พอจาก เอ็ม ยู ที ไป เอ็ม ยู แล้วเนี่ย สเกลมันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นแน่นอนการ train มันก็จะต้องเพิ่ม มันก็ต้องยิ่งใหญ่ในเรื่องของ เอ่ ทัศนคติความคิดหรืออะไรต่างๆ หรือแม้แต่การเดินการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้อง up อีก level หนึ่งใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันมันมันต้องมีอยู่แล้วแหละ เราจะต้องเตรียมไม่ว่าจะเป็นลุคหรือจะเป็นอ่าเรื่องของ image อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องเป็นการวางแผนนะคะ อยากจะบอกว่าการเตรียมตัวไปเวทีใหญ่อะมันมันเรื่องใหญ่มากเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นทีมแค่ สาม สี่ ห้า คน มันเป็นทีม สิบ คนที่จะดูแลตั้งแต่เรื่องของการแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้า เสื้อผ้าชุดไหนวันไหนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเยอะแล้วก็ในเรื่องของการอ่ะน้องจะต้องเวลาเจอคำถามแบบนี้หนูต้องตอบแบบนี้ หรือการวางตัวในกองอะไรเนี่ยคือทุกอย่างมัน detail มากเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายขอบอกเลยนะว่านางงามไม่ว่าน้องจะอยู่ประเทศมาจากประเทศอะไรเนี่ยมัน detail มันเยอะมากเลยนะ มันการเตรียมตัวเนี่ยโอ้โหมันยากมันมากมายมากเลยใช่
การอันนี้คือพอการการการที่พูดคุยกับพี่นะพี่พี่ปุ้ยอะค่ะ เป็นตำแหน่งเลยไหมคะพี่พี่หรือว่าแค่พูดคุยกันเฉย
อ่าหมายความว่าตำแหน่งของพี่อะเหรอ
ใช่
ก็ก็น่าจะเป็นเอ่อก็ก็อยู่ในทีม Expert อยู่เหมือนเดิมมาแหละใช่ค่ะเอ่อเพราะว่าเอ่อก็ก็คุยกันอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนว่าไม่ได้คุยกันว่าเอ้ยจะใครจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อ่า บทบาท
ตำแหน่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพี่ปุ้ยบอกเลยว่าเกดเนี่ยพี่อยากจะให้เกดช่วยในเรื่องของการเดินเดินให้ปังอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยรู้แล้วแหละว่าโอเคน้องเขาจะต้องเพิ่มอะไรบ้างค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะ
แป๊บนึงนะคะพี่เกด
อ่าบอกได้เลยว่าไม่ไม่มีการล็อกนะคะ แล้วเกดคิดว่าใครที่มีคำถามนะคะ ก็ควรจะกลับไปดูนะไปไป replay ใหม่เลยนะคะว่าว่าทำไมถึงน้องได้ซึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่สิ่งที่คุณเห็นนะคะ แต่มันคือการเก็บคะแนนมาตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ขึ้นบนเวที นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอ่อวางตัวกระพึบเอ่อการการการเขาเรียกอะไรวางตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยการเวลาเราเข้าคลาส public speaking ถ่ายแบบนู่นนี่อะไรต่างๆ ตรงต่อเวลาไหมอะไรนู่นนี่ไหมมัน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 เอฟเฟกกันหมดเลยใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ถามหรือมี question mark ว่าน้องควรจะได้หรือไม่ได้กลับไปดูใหม่ค่ะ
สำหรับตัวพี่คือพี่การันตีเลยว่า no ล็อก
คือไม่โอ้แน่นอนการันตีได้เลยค่ะการันตีได้เลยว่าไม่มีการล็อกเอ่อล็อกมงกับร็อกเหรอคะมาคุยกับพี่หรือเปล่าเหรอโอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่น้องได้ตำแหน่งยังไม่ได้เจอน้องเลยยังไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยใช่ค่ะโอเคนะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะ